การลงพื้นที่ของท่านธนากรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะมีกำหนดหมายลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะก็จะไปทั้งหมด 3 จุด จุดแรกในช่วงเช้าเวลาประมาณ 9:30 น.ก็จะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนรับฟังข้อร้องเรียนแล้วก็ข้อคิดเห็นที่บริเวณพื้นที่ชุมชนสถานีอุตภเปาในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะส่วนจุดที่2เนี่ยก็ช่วงสายๆประมาณ 11:20 น.นะคะก็จะลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแล้วก็รับฟังข้อร้องเรียนรวมถึงข้อคิดเห็นที่บริเวณอ่างเก็บน้ำพรุพลีควายที่อำเภอนาม้อมจังหวัดสงขลาค่ะ
และจุดสุดท้ายนะครับคือจุดที่ 3 เวลา 15:20 น.ก็ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนรับฟังข้อร้องเรียนและข้อคิดเห็น ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาระโนดกระแสสินนะครับชลประทานแกมลิงจังหวัดสงขลาด้วยครับ ก็สามารถติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง Facebook Fanpage สำนักประชาสัมพันธ์เขต 6กรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้นะคะในการลงพื้นที่ตรวจราชการรับฟังความคิดเห็นข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลาวันที่
ครับ
17 ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ
เช้านั่นเองนะครับ
มันค่ะวันที่ 17 นี้วันเสาร์ไหม
อ๋อ 17 วันเสาร์อะครับอ๋อวันนี้วันที่ 15 อ๋อครับ
มันตอนเช้านี้วันศุกร์อยู่เลย แคบจังเดี๋ยวยังเหลืออีกวันหนึ่งเลยสำหรับวันทำการนะคะเดี๋ยวท่านจะมาวันเสาร์เพราะหลายๆคนอาจจะหยุดงานก็จะได้พบปะเยี่ยมเยียนแล้วก็จะได้รับฟังข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
<laughs> โอเคโอเคครับ อืมครับ อา